ความกังวลใจที่มีต่อการใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมดิจิทัลที่นำมาสู่จุดเริ่มต้นของโครงการคืออะไร เราถูกเทคโนโลยีใช้มากกว่าที่เราใช้เทคโนโลยีหรือเปล่า แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การที่บทบาทชีวิตของเราอยู่ในโลกออนไลน์มากขนาดนี้นั้น มันจะนำพาไปสู่คำถามที่ว่าเรามีอาการใช้จนติดหรือเปล่า ในสถานการณ์โควิด -19 นะครับ การฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการขยายตัวของการแพร่ระบาดเป็นความจำเป็นและสำคัญที่ทุกฝ่ายนั้นให้ความหวังว่าเราคงจะผ่านพ้นไปได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ยังมีอีกสถานการณ์นะครับที่ต้องการวัคซีนด้วยเช่นกัน และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ตัวนะครับ และผมหมายถึงทุกคนจริงๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอทักทายเครือข่ายสมาชิกของโครงการ DIGITAL VACCINE ครับ สามารถที่จะคลิกลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อล็อกอินเข้ามาในระบบ หรือจะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ครับ ความกังวลใจที่มีต่อการใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมดิจิทัลที่นำมาสู่จุดเริ่มต้นของโครงการคืออะไร เราถูกเทคโนโลยีใช้มากกว่าที่เราใช้เทคโนโลยีหรือเปล่า หรือในบางครั้งครับ คนใกล้ตัวกลับห่าง ในขณะคนที่อยู่ห่างเรานั้น เรากลับไปรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเขามากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำไป สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA นะครับ ได้เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตในปี 63 นะครับ ว่าสูงถึงวันละ 11 ชั่วโมงครับ โดยมี Gen Y และ Gen Z นั้นใช้มากที่สุด 100% นะครับ เคยพบข่าวปลอมบนโซเชียลมีเดียนะครับ โดยโซเชียลมีเดียที่มีการใช้มากที่สุดและครองแชมป์มาตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมาก็คือ Facebook โดยผู้ตอบแบบสำรวจใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละ 11 ชั่วโมง 25 นาทีในปี 63 เพิ่มขึ้น 1 ชั่วโมง 31 นาที ในปีแรกนะครับ ETDA ได้เริ่มทำผลสำรวจในปี 56 คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละ 4 ชั่วโมง 36 นาทีเท่านั้นเอง คิดเป็นอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าตัว เมื่อเรามาแบ่งตาม generation นะครับ จะพบว่ากลุ่มอายุ 20-39 หรือ Gen Y นั้นมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดอยู่ที่ 12 ชั่วโมง 26 นาที รองลงมาคืออายุน้อยกว่า 20 ปี หรือ Gen Z จำนวนใช้ทั้งหมด 12 ชั่วโมง 8 นาที ในขณะที่กลุ่มอายุ 40-55 หรือกลุ่ม Gen X มีการใช้จำนวนทั้งหมด 10 ชั่วโมง 20 นาที ส่วนอายุระหว่าง 56-74 ปี หรือ Baby Boomer มีการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 8 ชั่วโมง 41 นาทีต่อวันนะครับ และสำหรับกิจกรรมออนไลน์ยอดนิยม 5 อันดับแรกได้แก่ อันดับที่ 1 การใช้โซเชียลมีเดียเช่น Facebook Line และ Instagram อันดับที่ 2 การดูโทรทัศน์ ดูคลิป ดูหนังฟังเพลงออนไลน์ อันดับที่ 3 คือการค้นหาข้อมูลหรือการ Search อันดับที่ 4 การติดต่อสื่อสารออนไลน์ทั้งการโทรศัพท์ และการพูดคุย อันดับที่ 5 การรับส่งอีเมล ลำดับที่ 6 คือการซื้อสินค้าออนไลน์ หรือการทำอีคอมเมิร์ซนั่นเอง อันดับที่ 7 คือการอ่านข่าวบทความหนังสือและอิเล็กทรอนิกส์ e-book นั่นเอง และอันดับที่ 8 ครับ ก็คือการเรียนออนไลน์หรือว่า e-learning อันดับที่ 9 การเล่นเกมออนไลน์ และอันดับที่ 10 คือการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ หรือการทำ e-banking นั่นเอง จากข้อมูลนี้นะครับจะพบว่าคนไทยนั้นมีการใช้เวลาอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอินเทอร์เน็ตมากมากขึ้นแน่นอน ส่วนหนึ่งนั้นก็จะมาจากสถานการณ์ของโควิด -19 แต่ถ้าลองดูกิจกรรมที่ใช้กันก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมออนไลน์ และความบันเทิงเป็นส่วนใหญ่ และจะมีการใช้เพื่อการเรียนและการหาข้อมูลอยู่บ้าง แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การที่บทบาทชีวิตของเราอยู่ในโลกออนไลน์มากขนาดนี้นั้น มันจะนำพาไปสู่คำถามที่ว่า เรามีอาการใช้จนติดหรือเปล่า DIGITAL Detective คือโครงการที่มีจุดประสงค์ในการที่จะสร้างวิจารณญาณในการใช้เทคโนโลยี โดยการสร้างอาสาสมัครดิจิทัลที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใย
ปัจจุบันโลกดิจิทัลทำให้เรามีชีวิตที่เชื่อมโยงและสื่อสารได้อย่างไร้ขอบเขต ในแต่ละวันเราใช้ชีวิตออนไลน์วันละหลายชั่วโมง มีข้อมูลมากมายที่มาถึงตัวเราอย่างรวดเร็ว เราจะทำอย่างไรให้รู้และเท่าทันสื่อได้ทันที
ทาง DIGITAL VACCINE ของเราร่วมกับทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั้นได้จัดทำหลักสูตรให้กับสมาชิกคนรุ่นใหม่ที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับ ให้สามารถเติมเต็มทักษะในการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลให้กับเยาวชน รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ โครงการดีๆ แบบนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เรากำลังรับสมัครอาสาสมัครทั้งหมด 2,500 คน คุณพ่อคุณแม่คุณลูกที่อยู่บนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ www.digitalvaccine.me ครับ